นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความน้อมน้อมของข้าพเจ้าจงมีต่อพระรัตนตรัย ขอความสุขความเจริญจงมีแก่เราท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายเป็นผู้ เปี่ยมไปด้วยเมตตานำพากุศล อันเป็นที่พึ่งของมนุษย์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายให้บังเกิด ในจิตในใจความสงบร่มเย็นจงมีแก่เราทุกคนทุกท่าน นะ เช้าวันนี้นะเชิญท่านทั้งหลายนั่งตามสบายนะ หลังจากที่เราได้ ทำวัดสวดมนต์นะ เป็นที่เรียบร้อย อาตมาก็จะ แนะนำนะเรื่องการปฏิบัติเพิ่มเติม เกี่ยวกับอานาปานสติกรรมฐานก็ดี นะการเจริญเมตตาก็ดี นะ และนอกจากนั้นนะถ้ามีเวลาพอก็จะแนะนำเรื่องของ สัพพสกกรรมฐาน นะเพิ่มเติมด้วย แล้วก็สาตกะสัมปชัญญะโคจรสัมปชัญญะ นะสัพพยสัมปชัญญะ แล้วก็เรื่องของอสัมโมหะสัมปชัญญะ นะเรื่องของสัมปชัญญะสี่ นะ การฝึกดูกายดูใจ นะ รู้ความสมควรนั่นก็จะ แนะนำด้วยนะฮะ นะ แต่ที่เราประพฤติเป็นหลักๆที่ตอนนี้ก็คือเรื่องของ อานาปานสติกรรมฐาน นะโดยใช้เมตตานะ เป็นเบื้องต้นนำพาเข้าสู่อานาปานะ นะอันนี้ก็เป็นกรรมฐานหลัก นะ แล้วก็เช้าวันนี้ นะ ก็จะแนะนำ เรื่องวิธีการเดินจงกรม นะให้เราทั้งหลาย ได้ ฝึก นะ การเดินจงกรม ก็คือการเดินอย่างมีสติ นะ สติที่ระลึกรู้ กาย เวทนา จิตธรรม ให้เรา จำเป็นหลักการเอาไว้ก็ได้นะ นะการเดินจงกรมคือการเดินอย่างมีสติ นะ สติที่รู้กายเวทนาจิตธรรม คำว่ารู้กายในที่นั้นก็หมายถึง สติที่เป็นไปกับ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน แล้วก็ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะ โดยเฉพาะหมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน จะ ให้เราได้ฝึกที่จะรู้ที่นี่นะให้มากที่สุด นะในหมวดกาย นี่จะให้เราได้ระลึกรู้ให้ตรงนี้ให้มาก นะ ทำไม จึงให้มาระลึกรู้ที่นี่ให้มาก นะเพราะโดยปกติธรรมดา จิต จะน้อมไปตามอารมณ์เห็นไหมฮะ น้อมไปกับอารมณ์ อารมณ์ใดที่เป็น อารมณ์ที่ปรากฏชัด จิตเขาก็จะระลึกรู้ที่นั่นก่อนเป็นธรรมดา นะฮะ อารมณ์ที่เป็นอธิบดีอารมณ์นั่นเอง กาย เป็นสภาพที่หยาบรู้ได้ง่ายเพราะเขาปรากฏชัด นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกาย ยืนเดินนั่งนอน กินดื่มทำพูดคิดกระพริบตาอาปากกินดื่มทำพูด นะกระพริบตาอาปาก ก้มคูเหยียดเงยก้าวไปถอยกลับ นะ อาการระลึกรู้ในอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยซึ่งเป็นไปทางกายอย่างนี้ นะเป็น ลักษณะของอธิบดีอารมณ์ ที่รู้ได้ชัดรู้ได้ง่าย นะ เพราะฉะนั้นเครื่องฝึกสติ นะก็คืออุปกรณ์เครื่องเหล่านี้ นะก็คือกายทั้งหลายนี่ หรือที่เราจะเรียกว่ารูปก็ได้เหมือนกันนะกายทั้งหมดนี้ นะ เดินก็มีสติรู้ว่ากำลังเดินนั่งก็มีสติรู้ว่ากำลังนั่ง นะนอนก็มีสติรู้ว่ากำลังนอน หรือแม้แต่การระลึกรู้ ในอาการสามสิบสอง นะได้แก่การรู้ เกสาโลมานาคาตันตาตะโจผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ไตหัวใจตับพังผืดม้ามปอด ไส้สายรัดไส้อาหารใหม่อาหารเก่ามันสมอง ดีเสลดหนองเลือดมันข้นน้ำตามันเหลวน้ำลาย น้ำมูกไขข้อปัสสาวะ นะ อาการทั้งสามสิบสอง นะซึ่งประกอบไปด้วย ธาตุดิน นะ ยี่สิบอาการ ธาตุน้ำสิบสองอาการ นี่ การระลึกไปในอาการสามสิบสองอย่าง หรือแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี หรือจะโดยย่อโดยสังเขป ห้าอย่าง เกสาโลมานาคาทันตาตะโจ ตะโจทันตานาคาโลมาเกสา ผมขนเล็บฟันหนัง นะ ในห้าอย่างนี้ก็ดี แม้ผมขนเล็บฟันหนังอาการสามสิบสองเหล่านี้ ที่สติเข้าไประลึกรู้ ก็ได้ชื่อว่าเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเช่นเดียวกันเป็นหมวดกายเหมือนกัน นะ เพราะเขาปรากฏชัดรู้ได้ไวรู้ได้ง่าย นะ หรือแม้แต่สติที่เข้าไปรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าก็มีสติรู้หายใจออกก็มีสติรู้ ลมสั้นก็รู้ได้ลมยาวก็รู้ได้ นะโดยการตั้งสติและระลึกรู้ ที่บริเวณ ริมฝีปากด้านบนตรงนั้นนะฮะ สติที่เข้าไประลึกรู้ลมเข้าลมออกอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยใจที่ปลอดโปร่งโล่งเบานั่นแหละ การระลึกรู้ ลมหายใจเข้าหายใจออก ก็ชื่อว่า กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเช่นเดียวกัน นะเพราะลมหายใจก็ชื่อว่าเป็นกายอย่างหนึ่ง ในบรรดากายทั้งหลาย การเดินจงกรม คือการเดินอย่างมีสติ นะส่วนมากส่วนใหญ่ ขณะเดินนี่อาการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของกายมันจะเกิดขึ้น สติจะรู้ได้ไวรู้ได้ง่ายเพราะมันปรากฏชัด ใช่ไหมฮะ แต่มีหลายครั้งเหมือนกัน นะ ที่ ความฟุ้งซ่าน มันเกิดขึ้นแม้ในอิริยาบถ ยืน เดินนั่งนอน นะ ความฟุ้งซ่านจะติดตาม นะ เกิดขึ้น คลุมเครือ อยู่อย่างนั้น นะ ในทุกๆอิริยาบถ ทั้งอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อย บางครั้งสติมารู้ที่ ความคิดความนึกความฟุ้งซ่านที่กำลังเกิดขึ้น ก็ให้มีสติรู้ได้เหมือนกันนะรู้ได้เหมือนกันว่านี่คือนิวรณ์เกิดขึ้นแล้ว นะสภาพของนิวรณ์เหล่านี้ก็เป็นนามธรรม นะ บางครั้งเขามารู้อย่างนี้คุณโยม นะ บางครั้งมารู้ นะ จิตว่าเป็นกำลังกุศลจิตเรากำลังมีความสุขอย่างนี้นะ จิตมีความสุขมีความสบาย ขณะที่รู้จิตมีความสุขมีความสบาย ตอนนั้นก็ชื่อว่า ระลึกรู้ที่เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือสุขเวทนากำลังเกิดขึ้น สติก็รู้ได้ บางครั้งมารู้ที่ จิตใช่ไหมจิตเป็นกุศลก็รู้ว่าจิตเป็นกุศลจิตมีราคะเกิดขึ้นก็รู้ว่าจิตมีราคะเกิดขึ้น นะมีความกำหนัดยินดีเกิดขึ้นขณะยืนขณะนั่งขณะนอน จิตมีโทสะมีความขุ่นเคืองไม่สบายใจ นะมีความคับแค้นมีความขุ่นเคืองมีปฏิฆะเกิดขึ้น นะ ก็รู้ว่าจิตมี ความขุ่นเคืองปฏิฆะ ไม่ชอบใจเกิดขึ้นเป็นโทสะ จิตเป็นโทสะก็รู้ว่าจิตเป็นโทสะ นั่นก็คือจิตเข้าไปรู้ ในหมวดของจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะ จิตนะรู้ว่านิวรณ์เกิดขึ้นแล้วนะมีกามฉันทะพยาปาทะถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะ หรือว่าวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ว่าเออเราเดินอย่างนี้มันถูกไหมเอ๊ะเดินอย่างนี้ใช่ไหม เร็วไปหรือเปล่าช้าไปหรือเปล่าเอ๊ะเราเคยฝึกมามันต้องย่างย่างย่องย่องไปนะ อันนี้เดินไปอย่างนี้มันถูกไหม ความลังเลสงสัยเกิดขึ้น ก็ให้รู้ว่านั่นคือ ความลังเลสงสัยกำลังเกิดขึ้น เป็น ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นี่ เพราะฉะนั้นในขณะที่เดินจงกรมก็ดี สติสามารถที่จะ เข้าไประลึกรู้ ในฐานใดฐานหนึ่งไม่เกินสี่ฐานเนี่ย <coughs> ก็คือกายเวทนาจิตธรรม นะ แต่ให้เราทั้งหลาย นะระลึกเสมอว่า อารมณ์ใดที่มันปรากฏชัด นะอารมณ์นั้น เรียกว่าเป็นอธิบดีอารมณ์ สติจะเข้าไประลึกรู้ ได้ก่อน เป็นธรรมดา ยืนมันก็รู้ว่ายืนนั่งก็รู้ว่านั่ง เดินก็รู้ว่าเดินพื้นแข็งก็รู้ว่าแข็ง อย่างนี้นะ หรือบางทีรู้ลมหายใจเข้าออก ส่วนมากก็จะเป็นไปทางกาย เพราะนั้นนะจะนำพาพวกเราทั้งหลายได้ฝึกการเดินจงกรมกันนะ นะ หรือแม้แต่บางครั้งบางที รูปเสียงมาปรากฏที่ โสตทวาร เดินเดินไปเสียงแว่วเข้ามา สติเขาก็เป็นรู้รู้ปั๊บนี่นะ ก็รู้ว่านี่คือเสียงเกิดขึ้น นะกระทบที่โสตทวาร นะ ก็หมดไป นะ รู้ลมเย็นๆที่มากระทบผิวกาย ก็หมดไปนี่เป็นอารมณ์ภายนอกที่มากระทบ นะเป็นอายตนะภายนอก ที่มากระทบกับอายตนะภายใน นะเกิดความรู้เกิดขึ้นอย่างนี้สติก็รู้ได้เหมือนกัน นะ ท่านทั้งหลายว่าตามนะเพื่อให้เราจำเป็นหลักการเอาไว้ นะว่าตามอาตมา การเดินจงกรม คือการเดินอย่างมีสติ สติที่รู้กาย เวทนา จิต ธรรม การเดินจงกรม คือการเดินอย่างมีสติ สติที่รู้กายเวทนาจิตธรรม ต่ออีกนะ เพื่อให้เกิดสาตกะสัมปชัญญะอาจารย์จะแนะนำประโยชน์ให้เกิดขึ้นนะ ว่าประโยชน์จากการเดินจงกรม อานิสงส์ของการเดินจงกรมมีอะไรบ้าง ถ้าเรารู้ประโยชน์และเราลงมือทำ ถูกการถูกเวลา ข้อนั้นเป็นสาตกะสัมปชัญญะด้วยเป็นโคจรสัมปชัญญะด้วย นะ ว่าตามการเดินจงกรม มีอานิสงส์ห้าอย่าง หนึ่ง เป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกล สอง เป็นผู้อดทนต่อการปรารภความเพียร สาม การเดินจงกรม ช่วยย่อยอาหารได้ดี สี่ การเดินจงกรม ช่วยบำบัดบรรเทา หรือรักษาโรคภัยบางอย่าง ให้หายได้ ห้า สมาธิที่เกิดจากการเดินจงกรม จะเป็นสมาธิที่มีกำลัง ตั้งมั่นอยู่ได้นาน นี่ห้าประการนะ ต่อไปเชิญทุกคนทุกท่าน ยืนขึ้น ก็พระภิกษุเดินข้างหน้า อุบาสกเดินตามอุบาสิกาเดินภายหลังนะ เดี๋ยว ขณะเดินนะ ก็ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป มือเราก็จะประสานไว้ด้านหน้าด้านใดด้านหนึ่งข้างหลังก็ได้ข้างหน้าก็ได้ นะเดินตามปกติเดินตามธรรมดา ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปพร้อมกับความมีสติ ที่ระลึกรู้ทางกายเวทนาจิตธรรมนะฮะ นิมนต์พระเรานะฮะ เราจะเดินที่ข้างหน้านี่แหละนะ เดินที่ข้างหน้า เชิญเชิญโยมออกไปกันก็ได้นะ ตั้งแถวด้านหน้า บริเวณซีเมนต์หน้าสุธรรมศาลาตรงนี้แหละ เราจะเดินเท้าเปล่านะนะ ว่าพื้นซีเมนต์ก็พอน่าจะเดินได้สะดวกอยู่นะ